ภาพล่าสุดอุดมพรพลศักดิ์ฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิกเอเธนส์ สองพันสี่ เจ้าของตำนาน สู้โว้ย จำแทบไม่ได้แต่พอพูดปุ๊บใช่เลยเสียงนี้ที่คุ้นเคย ในช่วงการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเกมปารีส สองพันยี่สิบสี่ ถือเป็นช่วงเวลาแห่งการลุ้นระทึกของคนไทยทั้งประเทศ ที่ส่งใจไปเชียร์ทัพนักกีฬาตัวแทนประเทศไทยให้คว้าเหรียญกลับมาได้สำเร็จ นับตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันไทย ส่งนักกีฬาลงแข่งโอลิมปิก สิบแปด สมัย รวมทั้งหมด หกร้อยสามสิบแปด คน คว้า สิบ ทอง แปด เงิน สิบเจ็ด ทองแดงรวม สามสิบห้า เหรียญจาก สาม ชนิดกีฬาคือยกน้ำหนัก ห้า ทอง สอง เงิน เจ็ด ทองแดง มวย สี่ ทอง สี่ เงิน เจ็ด ทองแดงและเทควันโด หนึ่ง ทอง สอง เงิน สาม เหรียญทองแดง เป็นอันดับที่ ห้าสิบเจ็ด เมื่อรวมกับทุกชาติ และหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์โอลิมปิกชื่อของ อุดมพรพลศักดิ์ หรือน้องออนสู้โว้ยถูกจารึกไว้ ในฐานะนักกีฬาหญิงคนแรกของไทย ที่ได้เหรียญทองในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก โดยได้จากการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกฤดูร้อนครั้งที่ ยี่สิบแปด ณ กรุงเอเธนส์สาธารณรัฐเฮลเลนิก เมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ในการแข่งขันยกน้ำหนักรุ่นไม่เกิน ห้าสิบสาม กิโลกรัม โดยยกในท่า snatch ได้ เก้าสิบเจ็ดจุดห้า กิโลกรัม ท่า clean and jerk ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโลกรัม รวม สองร้อยยี่สิบสองจุดห้า กิโลกรัม โดยเป็นการทำลายสถิติโอลิมปิก ในท่า clean and jerk ของประเภทนี้ด้วย ก่อนขึ้นยกน้ำหนักและคว้าเหรียญทองในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกฤดูร้อนน้องออนตะโกนคำว่า สู้โว้ย ออกมาดังๆเพื่อปลุกขวัญกำลังใจ จนกลายเป็นฉายาประจำตัวและเป็นวลีติดปากคนไทยมาจนปัจจุบัน ซึ่งเวลาผ่านมา ยี่สิบ ปีเต็มพอดิบพอดี ออนอุดมพรพลศักดิ์สมรสกับนายชัยรัตน์ล้อประการสิทธิ์ อดีตนักกีฬายกน้ำหนักเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ปัจจุบันออนรับราชการทหารยศพันโทในตำแหน่งนายทหาร แผนกประวัติบำเหน็จบำนาญช่วยราชการกองยุทธการ มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ายสุรนารีนครราชสีมา และทำธุรกิจหอพักอยู่ที่บ้านเกิดจังหวัดนครราชสีมา ภาพล่าสุดน้องออนในวันนั้นที่กลายมาเป็นเสออนในวันนี้ปรากฏตัวในคลิปของร้านแซบทีมชาติซอบทีมแชทร้านประจำของเหล่านักกีฬา ตั้งอยู่บริเวณการกีฬาแห่งประเทศไทย สนามราชมังคลากีฬาสถาน ซึ่งเธอได้มาร่วมกิจกรรมของการกีฬาแห่งประเทศไทย กกท ที่จัดขึ้นเพื่อส่งกำลังใจทัพนักกีฬาสู้ศึกมหกรรมกีฬาระดับโลก โอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ ผ่านโครงการไทยสู้โว้ย เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมา ซึ่งหลายคนที่เห็นคลิปตอนแรกบอกว่า จำพี่อรไม่ได้ด้วยรูปลักษณ์และรูปร่างที่เปลี่ยนไปจากภาพจำในอดีต แต่พอได้ยินเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ก็คุ้นเคยทันที เพราะ ยี่สิบ ปีที่แล้วเสียงนี้คือความสุขของคนไทยทั้งประเทศ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง New Office ขอบคุณสำหรับการกดไลค์และติดตามช่องของฉัน ขอบคุณที่รับชมวิดีโอของฉันตั้งแต่ต้นจนจบ